อยากให้คุณลูกค้าได้รับการบริการระดับพรีเมียมมากกว่าที่เข้ามาและประทับใจทุกวินาทีในการบริการของเรา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ecowash Signature by Vivo Auto Service ชลบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยากจะบอกว่าชูคิวจะพาทุกคนค่ะ มาพบกับการล้างรถระบบไอน้ำแบบเต็มรูปแบบ จะเป็นยังไง ตามชูคิวมาเลยค่ะ ทุกคนคะคือแบบเข้ามาแล้วแบบเย็นแล้วก็ luxu หรือว่า luxury มากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาประดับด้วยความแบบมีการตัดสีทองอะแล้วก็สีเทาเอยอะไรต่างๆ นานานะคะ โดยเฉพาะด้านนี้ค่ะ reception ค่ะ นี่ทุกคนชอบมากๆอ๋อบางท่านบอกว่าเอ๊ะแล้ว Ecowash Society กับ Ecowash Signature ที่เราอยู่ตรงนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ อยากจะบอกว่ามีความแตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งแหละการบริการที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่าเราเดี๋ยวจะเพิ่มการบริการที่ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะมาในเรื่องที่แบบความหรูหราแล้วก็จะมีระบบที่มากขึ้น แต่ระบบที่มากขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไง การบริการที่มากขึ้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของศูนย์บริการกันเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณวัชรีออมจินดาทรัพย์หรือว่าคุณหนิงนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์บริการที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะ อยากจะบอกว่าพี่สวยมาก <laughs> อะไรอย่างนี้เลยคือไม่คิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ
โอ้ขอบคุณค่ะ
จะเป็นเจ้าของศูนย์บริการที่กว้างขวางแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องนิดนึงว่าจุดเริ่มต้นค่ะที่ขออนุญาตเรียกพี่หนิงนะคะ
ได้ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่พี่หนิงเนี่ยสนใจที่จะมาเปิดศูนย์บริการระบบไอน้ำแบบนี้เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
เริ่มต้นด้วยที่ว่าเราเนี่ยอยากที่จะมีการทำธุรกิจตัวหนึ่งซึ่งในตัวก่อนหน้านี้เราจะไปทำในเรื่องของตัว
ค่ะ
car service
ค่ะ
ดูแลรักษาเกี่ยวกับพวกระบบตัวถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์แล้วทีนี้ได้มีการศึกษารายละเอียดแล้วว่ามีเกี่ยวกับเรื่องการล้างรถเป็นตัวระบบไอน้ำมีความสนใจแตกต่างที่ว่าไม่เหมือนกับ
ค่ะ อืม
car care ที่อื่นแล้วก็ได้ติดต่อไปทางคุณกิต
อ๋อ คุณกิตเจ้าของเรานั่นเองใช่ไหมคะคือว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณกิตมีศูนย์บริการก็คือว่าเป็น
ใช่
Eco Wash Society อยู่แล้วแต่ค่ราวนี้ทำไมพี่หนิงถึงเลือกที่จะแบบว่าเปลี่ยนมาเป็น
ใช
Eco Wash Signature เหรอคะ
เราอยากที่จะมีการบริการที่ครบวงจร ในเรื่องของทั้งการล้างรถการดูแลรักษาตกแต่งในเรื่องของการแลบสี
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาบำรุงตัวรถยนต์ให้มีความสวยงามมากขึ้น
ค่ะ อุ้ยก็คือว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่สวยงามอยู่แล้ว
ใช่ เราต้องการยกระดับมาตรฐานบริการของเราจาก car care แบบเดิมเป็นศูนย์บริการเทียบเท่าเหมือนโชว์รูมที่เหมือนคุณลูกค้าได้การนำรถยนต์เข้าไปใช้บริการ service ถ่ายน้ำมันเครื่องที่โชว์รูมทุกสถานที่หนึ่งในนั้นเราก็ต้องการที่จะเป็นแบบนั้น
แต่คือข้อแตกต่างอันนี้คือหนูงงนิดนึงนะก็คือว่าSociety กับ Signature เนี่ยเขามีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะพี่หนิง
ตัวใน Society เนี่ยเขาจะมีแค่ในเรื่องของการล้างรถ
ค่ะ
ขัดเคลือบสีปกติแต่ของเราเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการเคลือบแก้วแล้วก็ในตัวแรปใส
ค่ะ อ๋อ
ใช่คือทุกอย่างแล้วก็เราอยากจะเน้นเป็นในระดับของ Signature Premium ซึ่งในการ Premium ของเราเนี่ยมันเราไม่ใช่ว่าเราจะเน้นในเรื่องรถลูกค้า
อ๋อ
Premium เราเน้นในการบริการที่ให้ลูกค้าถึงความพรีเมียมของเราทุกอย่าง
คือระบบไอน้ำของเรานี่คือแตกต่างจากที่อื่นด้วย
ใช่ค่ะ
หนึ่งประหยัดน้ำใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ใช้เวลาก็แป๊บเดียว 20-30 นาที
ใช่ ในเรื่องของตัวคราบหรือในเรื่องของอุณหภูมิก็สามารถลบออกทีเดียวออกหมดและยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วย
ค่ะ โอ้
เหมาะในการที่เราจะมาล้างรถในตัวรูปแบบนี้เพราะมันเป็นการฆ่าเชื้อเข้าไปในตัวในห้องผู้โดยสารได้หมดทีเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราเลยมีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาใช้บริการและประทับใจในทุกวินาทีของการใช้บริการที่ศูนย์ใน Signature ของเราที่นี่
แล้วก็การบริการของ Eco Wash Signature เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะพี่หนิง
จะมีการบริการเกี่ยวกับเรื่องของการ 1. ล้างรถระบบไอน้ำ
ค่ะ
2. ในเรื่องของการขัดสีซักเบาะพรมทุกอย่างรถทุกประเภทที่เราดูแลให้ค่ะ
ค่ะ อืม
3. ในเรื่องของการเคลือบแก้วแล้วก็มีในเรื่องของการแลบใส ติดฟิล์มครบวงจรของเกี่ยวกับรถยนต์หมดเลยค่ะรวมทั้งพวกบิ๊กไบค์เราก็มีให้ด้วยนะคะเราอย่าได้เน้นว่าเราเป็นศูนย์บริการระดับ
โอ้
signature พรีเมียม
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราเน้นคือเราเน้นลูกค้าทุกคนอยากให้คุณลูกค้าได้รับการบริการระดับพรีเมียมมากกว่าที่เข้ามาและประทับใจทุกวินาทีในการบริการของเรา
โอ้ย
ร้านตั้งอยู่ที่เส้นถนนสุขุมวิทชลบุรี อยู่ติดกับตึกคอมชลบุรี และทางไปเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ เราตั้งใจสร้างศูนย์บริการและเต็มใจบริการลูกค้าค่ะ